ว่าไงสหายทั้งหลายของผม วันนี้เรากลับมาอยู่ที่ Commander Challenge ของ นาย Trenchtaser กันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่รอบที่แล้วเอาอะไรก็ไม่รู้ วันนี้เรามาเอา Grinder กัน ผมเคยบอกว่า Grinder เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะจะนรกแตกพอสมควร แต่ว่ามันมีวิธีการนรกแตกอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น Imperial ก็ไม่รอดอยู่ดี
Do you like hamburger?
ชอบแฮมเบอร์เกอร์ไหม
Let's see what your tanks look like when they meet my grinders.
มาดูกันรถถังของแกจะเป็นยังไงเมื่อพวกมันมาเจอกับ Grinder จริงๆภารกิจนี้อ่า massive ได้นะ Massive Rapid Massive Production ได้แต่
Fortified fleet upgrade authorized.
อย่าพึ่งอย่าอย่าพึ่งคิดเยอะเอา
Construction complete. New construction options.
อ่าจะพูดยังไงเดีย Rapid Massive Production ถ้าเกิดเราไม่รวบรวมกำลังพล ให้อยู่ในระดับที่เจ๋งจริงๆ ไม่รอด อันนี้คือรูปอันนี้คือจริงจังเกมมิ่งที่ผมกำลังจะบอกทุกคนว่าถ้าเกิดเราไม่รวบรวมกำลังพลให้ดี ชิบหายร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดเรา อันนี้กันนะ ถ้าเกิดเราเอา ถ้าเกิดเราใช้ Rapid Massive Production โดยใช้ Infantry เพราะฉะนั้นเรามาลองเล่นอะไรที่แบบว่าเราใช้เรือกันมากดีกว่า เพราะนี้มีทางเรือให้เรา ทีนี้ในกรณีที่เกิดเราจะสู้สู้กับ Grinder
Construction complete.
ตัวโชกุนน่าจะพอคุยกันได้อยู่
New construction options. Construction complete.
อือฮึ
New construction options.
เพราะฉะนั้น รถถังตัวตัว
Building.
War Factory มาชาเบเดี๋ยวลืมไปตั้งภาษาไทยเดี๋ยวผมอ่านชื่อไม่ได้เลย
Construction complete.
เดี๋ยวตัวมัด
Building.
เดี๋ยวตัวมัชชาเบเดี๋ยวเราค่อยคุยกันทีหลัง
On hold. Cancel.
เราจะไม่ใช้มัน เราจะเอาทางเรือ เราจะเอา dock store ไป เดี๋ยวลืมไปอ๋อ dock store มันใช้ห้าสิบนี่หว่าเดี๋ยวรีบสร้างลงมาเลยต่อไปก็ mainframe เพราะโชกุนต้องใช้ mainframe ในการสร้างอ่าฮะ แต่เราจะกันไม่กันบ้านเลยก็ไม่ได้ดิ เดี๋ยวพอ mainframe เสร็จปุ๊บ เราจะอัปเกรด
Construction complete.
ตอนนี้ไปเหลืออีกอีกเทคโนโลยีเดียวคือ
Construction complete.
Giga Fortress
New construction options.
เหลือ Giga Fortress อยู่ตรงนี้ซึ่งไม่รู้มันจะออกมาให้ตอนไหน แต่ว่าถ้าเกิด Giga Fortress ออกมาปุ๊บ ญี่ปุ่นก็จะครบเทคโนโลยีโดยทันที โดยไม่ได้นัดหมาย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ญี่ปุ่นผมรู้สึกว่ามันหมดเร็ว มันมันมาเร็วกว่าชาวบ้านเขานะ แต่หลังๆมามันเริ่มเท่ากันหมดละในส่วนตรงนี้ถ้าเกิดอ่าเราออกตัวโชกุนได้เสร็จปุ๊บ เราก็โชกุนสักสองลำไปคุยกับ Grinder ได้ คุยจากระยะไกลนะ แล้วเออว่ะใช่แป๊บนึง เปิดสำรวจก่อน
Building. New construction options.
อ่าฮะ
Upgrade complete.
พอ mainframe เสร็จปุ๊บ แล้วก็อัปเกรดเลย
Construction complete. New construction options.
แล้วก็ลงพลังงานอีกสักหนึ่งโรงกันไว้ก่อนอ๋อเอามายืนไว้ตรงนี้ เอามายืนไว้ตรงนี้ generator มาตั้งไว้กลางน้ำโอเค แมงปอมาอยู่ตรงนี้หนึ่งจุด คือหนึ่งเปิดไว้ก่อนเผื่อมีศัตรูอะไรมานี้ผมจะได้รีบจัดการกันเร็วๆ แต่น่าจัดการกันไม่เร็วหรอกเพราะว่าเราไม่มีทหารอะไรมากันไว้เลยไงนี่มันอยู่ตรงกลางน้ำกัน คือหนึ่งผมผมเดาว่า Grinder น่าจะออกมาแล้ว แต่มันยังไม่มา ใช่
Construction complete.
รีบอัปเกรดรีบเอาโชกุนออกดีกว่าอ่าฮะเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและการใช้ชีวิตของผมเอง
Upgrade complete. New construction options.
ทีเนี้ยเอ่อตัวซีวิงเนี่ย คือ
Enemy units detected.
คือจะบอกว่าผมเพิ่งนึกผมเพิ่งนึกอะไรที่แบบว่ามันเป็น
Insufficient funds.
tactic สุดยอดได้มาก tactic หนึ่งนะ tactic ที่ว่านี่คือเอ่อเดี๋ยวมันมันจะมาหมุนใส่นี้กันนะไม่ได้นายทำไม่ได้ โอเคเดี๋ยวน่าจะไม่รอดถ้าเกิดเราไม่กันในนี้ก่อนโอเคงั้นเดินช้าๆก่อนนะกันนะเดินช้าๆก่อน แต่นายจะ boost อ่ะไม่ได้
Insufficient funds.
เดินช้าๆก่อนขอโชกุนออกจึงด่วนจีเราจะได้จัดการกับตัว Grinder ใช่จัดการ Grinder กันเลย
Unit lost.
อุเชย อุเชยเดี๋ยวรีบยิงก่อนอ๋อหนีงั้นเหรอหนีเดี๋ยวพวกพวกนายคงจะไม่คิดจะมาจัดการกับโชกุนของเราใช่ไหม
Insufficient funds.
โอเคขอบคุณมากที่ยังเห็นใจ กัน
Enemy units detected.
อ่าฮะ ใช่ โชกุนผมบอกแล้วโชกุนคุยกับ Grinder ได้แถมคุยจากระยะไกลได้อีกด้วยจริงๆเราใช้นี่ได้นะเราใช้อ่าสิ่งที่เรียกว่า วี เอ็กซ์ ก็ได้นะ แต่ว่าน่าจะช้าไปหน่อยแต่ว่าเอาโชกุนสักหน่อยก็ดีเพราะว่าไหนๆก็เอาโชกุนออกได้แล้วเราได้จัดการฐานเพราะมันคงรัศมีมันคงไม่ได้อยู่ไกลขนาดนั้น
Insufficient funds.
ไกลขนาดที่ว่าโชกุนจะยิงไม่ได้ งั้นเอาสักลำไปก่อนเดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวขออีกสักอันนี้ก่อนแล้วกันขออีกสักลำหนึ่งก่อนขอโชกุนอีกสักลำหนึ่งแล้วเราไปบวกกัน อ่า
Enemy units detected.
ไปสองหัวดีกว่าหัวเดียวนี่คือประมาณนี้อือฮึ
Insufficient funds.
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว นายนายนายขับแล้วนายยิงได้ใช่ไหมงั้นขับแล้วยิงซะ โดยประมาณขับแล้วยิง เก่งมากขอบคุณนี่แปลว่าเราต้องหันหันเรือด้านข้างถูกต้องไหม คือนี่มี concept เรือรบประจันบานชิบหายไปวอดที่แม่งเป็นกันทุกยุคเชียวนะคือมึงต้องหันข้างไม่งั้นมึงจะยิงปืนอื่นไม่ได้ไงนี่นี่คือสิ่งที่โชกุนมีปัญหาอยู่เราต้องหันข้างแล้วต้องบังคับให้โชกุนหันข้างเพราะไม่งั้นมันจะยิง มันมันจะยิงได้แค่กระบอกเดียวที่มันสามารถหันได้เท่านั้นเอ้ยถือว่าเป็นระบบที่ โอเคนะแต่ แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันน่ารำคาญนิดนึงถ้าเกิดเราจะต้องมาปรับ
Enemy units detected.
ใช้กันจริงๆอ่าฮะ
Insufficient funds.
ใช่และอย่างหนึ่งอ่าตัวกระสุนของโชกุนมันไม่
Enemy engineer detected.
อ่าจะผมพูดยังไงเดีย คือมัน
Enemy base detected.
มันมันมันไม่ขึ้นอยู่กับมันนี่ไงเดี๋ยวสร้างพร้อมกันขนาดนี้เหรอโอเคอุเชย เรียบร้อย อ่าฮะสองชุด สองชุดยิงไปสองชุด จากเรือสองลำโอเคเดี๋ยวอ๋อพวกนี้การอากาศโอเค
Insufficient.
เอาอันนี้มากันบ้านเฉยๆเอาอันนี้มาเปิดสำรวจเฉยๆเอาตัวแมงไอตัวแมงปอมาเปิดสำรวจเฉย
A unit is infected.
ๆเดี๋ยวโอ้ยอีเฟตติดงั้นเดี๋ยวกลับก่อน เอาอ๋อลืมเดี๋ยวพวกนี้มีด้วยเหรอลืมไปว่าผมไม่มี unit ซ่อมนี่หว่าเออว่าแป๊บนึง
Insufficient funds.
งั้นกลับบ้านไปซ่อมกัน กลับบ้านไปซ่อมก่อนงั้นไอ้พวกนี้ยิงนี่เลยแล้วกันเดี๋ยวยิงยิง Grinder กัน จัดการ Grinder กัน เดี๋ยวโอเคไม่มีเอ่อไม่มีเธอโดนลงมา อ่าฮะงั้นเดี๋ยวเวลาเท่าไหร่วะห้านาทีโอเค งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มากัน
Insufficient funds.
โอเค ตุ้มเรียบร้อยพังเกลี้ยงก็จัดการนี่กันเลยตรึบ แล้วก็เราจัดการกับที่เหลือด้วยอ่าจัดการนี่แล้วจัดการนี่จัดการนี่แล้วจัดการนี่ พอซ่อมเสร็จปุ๊บไปกลับไปทำงานกันต่อ โดยเบื้องต้นก็ประมาณนี้งั้นเข้าไปทางนี้กันอ่าฮะ
Insufficient funds.
เสร็จปุ๊บอ่าจัดการอัพนิวเคลียร์ได้ไหมงั้นเอานี่ก่อนเลยกันเปิด เกาะก่อน
Point defense drones ready.
อ่าฮะใช่พวกนายเจ๋งมากอีกด้านหนึ่ง เอ็ม ซี วี น่าจะหาย แต่คงไม่น่ามีอ๋อลืมไปน่าจะมีฐานนี้อยู่ น่าจะมีฐานอ่าฐานตัว refinery อยู่แต่ว่าเดี๋ยวเอาเข้าไปได้อยู่ อ่าเดี๋ยวพลังงานยังไม่หมดเพราะฉะนั้นเออจัดการป้อมนี้ก่อนแล้วกัน จัดการป้อมนี้ก่อนแล้วก็มารวมตัวอยู่ตรงนี้ อ่าฮะ ใช่รวมตรงนี้แล้วก็เอาแมงปอเข้าไปเปิดด้านใน ตั้งทีมสองโชกุนตั้งทีมหนึ่งโอเค เปิดเป็นโหมด aggressive เพราะว่าพวกนายจะต้องโจมตีทุกอย่างที่ขวางหน้าอ่าฮะ อ่าฮะใช่งั้นจัดการนี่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 แล้วก็จัดการนี่พวกนายน่าจะยิงถึงมั้งนะอ๋อลืมไปมันมีมันมีรูเรือตรงนี้นี่หว่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ่าฮะ จริงๆจากระยะตรงนี้น่าจะยิงไอ้พวกนี้ได้แต่ว่าเข้าไปตรงนี้น่าจะยิงได้เยอะกว่า อ่าฮะ Has arrived
Insufficient funds.
The day of the Shogun has arrived อ่าฮะจัดการนี่แล้วก็จัดการนี่โอเค น่าจะไม่มีปัญหาเพิ่มแต่ว่าเดี๋ยวพวกนายยิงถึงไหมยิงตรงนี้ถึงป่ะยิงถึงหรือเปล่า น่าจะถึงนะควรจะถึงควรจะถึง ควรจะถึงเพราะไม่งั้นจบภารกิจไม่ได้ เออแต่ถือว่า
Insufficient funds.
ภารกิจนี้การใช้โชกุนถือว่า รอดตายอยู่เดี๋ยวเหลือตรงไหนเนี่ย
A unit is under attack.
เหลือตรงไหนอีก ฮะ เดี๋ยวอย่าบอกนะนายไปแอบไปงอกลูกหลานไปอันนี้ตรงไหนอีกไปงอกฐานเพิ่มเติมตรงไหนน่าจะข้างบนนี้เปล่าวะใช่ข้างบนนี้ยิงถึงไหมนายยิงถึงไหม ถึงไหมถึงอยู่โอเคถึงแค่ลำเดียว เนี่ยแต่แต่ประเด็นคือตรงนี้ไง
Insufficient funds.
ถึงอยู่ถึงอยู่โอเคเจ๋ง เรียบร้อย อ่า
Okay, okay, you got me. You don't have to rub it in.
ก็ไม่ได้ย้ำมันมันเป็นแค่สิ่งที่ตอกหน้านายโดยเฉพาะเลยว่าเฮ้ยกูชนะเว้ยให้ตายเถอะเพื่อน อ่าฮะ เดี๋ยวนึงเดี๋ยวผมขอออกก่อน อืม เวลาที่ผมทำได้คือเจ็ดนาทีกับสี่สิบแปดวินาทีจากเวลาที่เขากำหนดไว้สิบสาม สิบห้าวินาที และตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ล้านสองและตอนนี้เราก็ได้ Grinder มาอยู่ในอาร์เซนอลของเราเรียบร้อยถ้าเกิดพูดตามตรงก็ขาอาวุธเราแหละแล้วก็ตอนนี้แล้วมันจะเปิดอะไรให้ผมดูเดี๋ยวเขาดูก่อนอืม มันควรต้องเปิดสินะนายจะต้องเปิด วันนายมีอะไรให้เราเล่นต่อถ้าเกิดมิกกี้กับฟอร์เตนนี่จะเอานะแต่ว่าไม่น่าใช่เออไปอยู่เหนือรัสเซียอย่างนี้นะโอ้คีรอบ เรามีคีรอบ เปิดไหมเราเล่นแต่ผมจะเอาหรือเปล่าในคลิปหน้าไม่รู้เพราะฉะนั้นคลิปนี้ตัดคลิปอะ